แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ สี่ร้อย คำฉบับภาษาไทยสำหรับรีวิวรอเรือถอถุง สองศูนย์สองห้าสอง F สิบหก Fighting Falcon โดยไม่มีหัวข้อ Intro ดนตรีเปิดเท่ๆ พร้อมภาพรถแล่นผ่านวิวธรรมชาติ มุมต่างๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน เสียงบรรยาย วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในรถที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้าถึงสอง F สิบหก Fighting Falcon รถที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ธรรมดา ทั้งดีไซน์และสมรรถนะที่พร้อมจะสะกดทุกสายตา มันไม่ใช่แค่รถสปอร์ตธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของความแรงและสไตล์ล้ำยุค ด้านดีไซน์ภายนอกมาในลุคดุดันสุดล้ำหน้ารถเรียวแบบแอโรไดนามิกไฟหน้าเลดทรงเฉียบเส้นสายตัวถังเฉียงตัดอย่างมีเอกลักษณ์ ด้านท้ายรถติดตั้ง diffuser ขนาดใหญ่ เสริมด้วยปีกข้างแบบรถแข่งและสีพ่นแบบด้านที่เสริมความรู้สึกเหมือนหลุดมาจากโลกอนาคต เปิดประตูเข้ามาด้านในคุณจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องนักบิน ภายในถูกออกแบบให้ผู้ขับเป็นศูนย์กลาง จอทัชสกรีนขนาด สิบสี่ นิ้วแบบลอยตัววางคู่กับหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้เต็มที่ วัสดุภายในหรูหรามีทั้งอัลแคนทาราคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมตามรุ่นเบาะทรงสปอร์ตแบบ bucket support ได้ดีแม้ขับเร็ว พื้นที่เบาะหลังอาจไม่ได้มากนัก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ในเรื่องสมรรถนะรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สี่ สูบให้กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แต่ถ้าคุณชอบความแรงรุ่นไฟฟ้าแบบ เอ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมมอเตอร์คู่ให้แรงม้าสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ ตัวอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง สามจุดเจ็ด วินาทีการควบคุมเฉียบคมช่วงล่างปรับอัตโนมัติทำให้ขับสนุกแต่ยังคงความนุ่มนวล ราคาของ F สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึง สองจุดสอง ล้านบาทสำหรับรุ่นไฟฟ้าสมรรถนะสูงถือว่าให้สมรรถนะและดีไซน์สุดคุ้มในกลุ่มรถสปอร์ตล้ำอนาคต เสียงบรรยายต่อ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใคร ขับสนุกโดดเด่นทุกมุมมอง F สิบหก Fighting Falcon คือคำตอบ O U T R O ภาพรถแล่นลับไปกับแสงพระอาทิตย์ตก พร้อมเสียงดนตรีจบแบบไดนามิก เสียงบรรยาย ชอบรีวิวนี้ไหม กดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า ถ้าเป็นคุณจะกล้าขับ F สิบหก คันนี้ไหม หากคุณต้องการให้เพิ่มเสียงประกอบ คำแนะนำภาพ หรือใส่คำบรรยายจังหวะเวลาสำหรับตัดต่อวิดีโอ บอกได้นะครับ